มาเก็บไอ้เชอรี่พี่น้องจ้านี่ ป๊าดพี่น้อง เอาบันไดมาบ่ปีนแล้วเด้อ <laughs> บ่ปีนแล้วเด้อพี่น้องจ๋านี่ไม่ปีนแล้วนะ เก็บ โอ้ยกำลังได้ทีเลย พี่น้อง หักเอางามันโลด หักเอางามันโลด นี่ นี่พี่น้อง เก็บเอาถุงมาใส่น้ำ เลิศมาก ป๊าด เดี๋ยวข่อยถ่ายให้มัน โอ้ย ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว มัวแต่ถ่าย เบิ่งเนี่ย พี่น้องนี่ นี่ เจ็บดี โอ้ย ข่อยเก็บจนเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มันได้ที่แฮง ข่อยบ่ได้ปีน ข่อยเอาบันไดมา ข่อยไม่ได้ปีน มันจะอร่อยมากนี่ นี่ นี่ ข่อยเก็บก่อน ของข่อยมันกลับหน้าบ่ได้ มึง ลูกใหญ่แล้วนะเนี่ย เนี่ย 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 ใหญ่แล้ว เก็บซ่าๆก็ได้ดอก เพิ่งเลิกงานพี่น้อง เพิ่งเลิกงาน เก็บงาเดียวก็เต็มถุงแล้วพี่น้อง สิมาเก็บ เก็บด้วยกินด้วย ข่อยนั่งคาบดีกว่าบันได ข่อยย้านข่อยตก นั่งเลย นั่งคาบเด้อพี่น้อง เจ้าสิเมืองบ่ <laughs> ข่อยนั่งคาบแต่นี่ <laughs> ข่อยนั่งคาบเลยนะเนี่ย <laughs> คือไอ้เงาะขึ้นต้นไม้ นั่งคาบเอาเลย ข่อยบ่ได้เอาขากล้องมาตั้งเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิป เอ้ย เอาปีนี้บ่มีหนอน แซ่บมาก กินคาต้นนี่แซ่บมากเลยพี่น้อง ลูกใหญ่แฮง เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็ร่วงหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามาเก็บกินเสียดายมากเลย เสียดายมาก ถ้ามันร่วงอะ มันดกแฮงอะนะ ถ้าว่ามาเก็บกินนี่ร่วงหมดเด้ อาทิตย์หน้านี่ก็บ่เหลือแล้ว เพราะมันได้ที่แล้วได้นี่ โอเค วิดีโอสั้นๆ